มันถึงเวลาแล้วล่ะ สิ่งที่อยากทำมานาน เราไปทุกคนเราจะแปลงร่าง เออเฮ้อหล่อไหมล่ะ หล่อตายแล้วมึงทุเรศให้เดียว แปลงร่างด้วยสิอัจฉริยะสวัสดีครับผมศาสตราจารย์ลูชิโน่นะครับ
คิดว่าแปลงร่างได้สองคนแล้วเฟี้ยวเหรอเดี๋ยวกินยาแป๊บนึง
วันนี้มีนิยายเรื่องใหม่มานำเสนอ รอด้วยสวัสดีฮะ เห็นนาตาลีบ้างไหมฮะตี้เซอร์ที่มีร่างฮัน
เจอแบบกว้างก็
ขอทรงจำลีโอ
ตายเยี่ยมแม่งไอ้สัตว์
เอ้ ย
แม่เหี้ยเนี่ย
โอ้ ตาย โล จัมโบ พี่แป๊บนึงนะเอาคนจีนมากินแป๊บนึง
โอเค
ออฟเฟียสสนใจกินเบียร์ไหมออฟเฟียส
ออฟเฟซบอก ออฟเฟซบอกไอ้วะไอ้เบียร์ถูกอะไม่ถูกปากผม
ได้ค่ะ
บ้านเล็กบ้านเล็กห้องวี บ้านเล็กห้องวี
โรงงาน
เกิดลง
อยู่โรงงาน
ขออนุญาตแอบก่อนนะฮะ
ดอก แม่คนดีเมียจ๋ามาเจอกันอีกแล้ว
ขออนุญาตแอบก่อนนะคะ
เรามาเจอกันแล้วเราต้องแยกกันก่อน
โอเค โอเคนั่นเกย์ค่ะแต่กินอะไรเราไม่รู้
เออชิโร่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 
โอ้ ยอยู่ไหนวะ
ชิโร่ชิโร่
เบล
เปลี่ยนเป้าแล้วเปลี่ยนเป้าแล้ว
What the fuck why I am what again
เมีย อ่า
อาเกนอีกแล้วไอ้
ได้โปรดเถอะ
อย่ามาบ้านเล็กนะอย่ามาบ้านเล็ก
จะลงไปลงโรงงาน
มาจู โรงงานได้โรงงานโรง
เดี๋ยวนะ พี่โลเหรอ
ชิโร่
ชิโร่
ไม่ชิโร่ก็
ไฟล์ริวได้โปรดเถอะขอไฟล์ริวได้เถอะครับไฟล์ริวขอครับไฟล์ริวกูได้ใช้เถอะครับไฟล์ริวกูได้ใช้เถอะครับไฟล์ริวกูได้ใช้เถอะครับ
อะไรไม่ใช่ถือมึงไงเนี่ย เปิดตู้ถือมึงดีเฮีย
มาแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปเปิดตู้หนังสือจีมึงไงเฮีย หนังสือจี
หนังสืออาจุย ขอร้อง
โอ
ตึงตึง
้ เจชาแกทำให้หนังสือของฉันที่เอาไว้สอบที่หายหมดเลย
ลอง ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
มันหายไปสองครั้งแล้วไงไอ้หนังสือ
โอ้โห
โอ้ยอย่าปิงยักเลยเฮีย
เมีย เมียจ๋าทำไมโดน
แม่งบิงยัก
ไม่รู้
เฮีย
นี่มานี่มา
หัวขาอยู่เลยค่ะ
ผัวขาหิวหน่อยค่ะ
ใจเย็นที่รัก
โอ้ เจชามาตัวฉันแล้วช่วยด้วย
ช่วยยังไงวะเนี่ยแป๊บนึง
นกเสียงกาที่ไหนมันร้องอะที่รัก
อยากจะดู
เสียงนกเสียงกามันที่ไหนมันร้องอะที่รัก
เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
โอเค
โอ้เจอแล้วเนี่ยที่ไหน ชิโร่
ตัวครับช่วยเสร็จแล้วฝากทำเครื่องที่โรงงานหน่อยค่ะ
เขา
ไปเดี๋ยวผมไปครับพี่นะแต่ตอนนี้ช่วยเพื่อนก่อนครับพี่นะ
โคตรไกล มันไกลมาก
จะเลยเฟอะไรเหี้ย
เออฮะ
เลยไป
ได้ไหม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  ได้โอเค
ไม่ทันเจียวเชีย
ไม่ไปที่หาเดท
เอิ่ม
พี่ไปค่ะเอ๊ะใครทำหนูกู
ไม่ใช่กู
เขาบิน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 หา
เขาไปเอาคนหน้าหม้อต่อที่รัก
คนห้าหม้อ โอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย
หมดน้ำ
โคตรปิงเลยเออ
โอ้ย
มันก็น่ามองพอสมควรนะเอาจริง เอาแค่ผมลูกพอครับคุณโจ๊กเกอร์ผมต้องไปแล้วครับ
เจชา มีความหนึ่งอย่างไมเคิลมึงอยู่ไหน
แม่เคยอยู่ไหนอ่ะ
ไหมขึ้นไหน ละครชื่อไหมขึ้นเหรอ
เจ
เจชากู
เจเจกูเห็นนักพุ่งติดอะไร
ไอ้กู
ไอ้เหี้ย ไม่ปวด skill แล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยเกมตี
ฮันแน่ ฮือ
ฮะ
โอ้ ไหน
นี่ เนี่ยค่ะแปดจัดๆเลยตอนนี้เนี่ย
โมเมนต์ชวนจิ้น
โมเมนต์ชวนจิ้น
เฮ้ยเรือใหม่เฮ้ย
ตัวขาคุยอยู่ไหน
จริง จริงแบบใดเป็นเยี่ยม
เรืออะไร
หยุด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 ไม่ต้อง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 
โอ้
เรืออย่างโอ้เกิดอะไรขึ้นไหนเรา
โอเคกับ
โอ้โหอยู่โคตรไกลไอ้เหี้ยไปปลาตัวนั้นไปทันไอ้เหี้ย
อะไรนะ
มันไกลมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เครื่องสุดท้ายอยู่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เครื่องเก่าพี่เนี่ยแหละตรงไอเนี่ย
ฮะ
คอนเทนเนอร์อะ
โอเคปั่นไปเลยพี่อยู่ไกลอะ
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีที่รัก
ดีค่ะ
มากแม่แล้วกูกลับพฤหัสไปกินข้าวแล้ว
อะไร เดี๋ยว
อ่าโอเคเจอแล้ว
ดีครับ เอ๋มาไปเอ๋ตัวเอง
อุ้ยแมม บิงไปแล้ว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 
ไม่ที่รักสุดแก งผม แย่ว่ะ อะไรอ่ะ
เพิ่งถึงประตู
ไอเราก็ ไอ้นี่ด้วยนะไอเราก็รอแบบเออรอเขาตีให้ล้มก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดิจุดแล้วดิจุดแบบ
ไม่ ไม่ ไม่รู้ไงว่าเครื่อง99
รู้อยู่ไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะ
เจอแล้วเจอแล้วคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ไอ้ตรง อ๋อ
ไม่แต่ให้ดิมันหนีไปเถอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
แต่ทางที่ดีก็ใช้ไปซะจริง
เปิดแล้วเปิดแล้ว แม่มา ไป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 แบบ
มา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  มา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 
คำนับด้วย คำนับด้วย
เนี่ยเป็น hunter ที่มีมารยาท
รู้สึกว่าลูซิโน่รอบนี้จะไม่ขำนะแสดงว่ากี้เขาแบบเมียจุดแกล้งกู
<laughs> บันทึกเลย
<laughs>